เริ่มกันที่ด้านเหนือของกรุงเทพมหานครนะครับ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเปิดให้บริการแล้ววันนี้ หลังปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา มีประชาชนเดินทางไปจับจ่ายซื้อของ และผ่อนคลายความเครียดกันอย่างคึกคัก แต่ว่าการเดินทางเข้าพื้นที่ด้านห้างนั้นทำได้อย่างยากลำบากครับ เนื่องจากว่ายังมีน้ำท่วมขังบริเวณโดยรอบส่วนระดับน้ำที่สี่แยกรัชโยธิน น้ำลดลงจนเห็นผิวถนนแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังตามพื้นที่แล้วก็ทางเท้าประมาณ สิบ เซนติเมตร ซึ่งเมเจอร์รัชโยธินจะเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนทางด้านตะวันออกถนนกรุงเทพกรีฑายังไม่ได้รับผลกระทบจากการพังแนวคันกั้นน้ำคลองหกวาสายล่างส่วนระดับน้ำที่ยังท่วมขังบริเวณชุมชนลำสาลียังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินั้น ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการขอให้นำรถที่มาจอดภายในตัวอาคาร เคลื่อนย้ายรถ เนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ ซึ่งบางจุดขณะนี้ยังกีดขวางการจราจร เกรงว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ปิดท้ายกันที่ความคืบหน้าฝั่งตะวันตกนะครับ ความคืบหน้าในการกู้ถนนสาย สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณบุรี เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการสัญจรนั้นยังคงติดขัด เนื่องจากว่ามีรถยนต์ของประชาชนที่นำมาจอดหนีน้ำ จอดอยู่ตามรายทางนะครับ ทำให้เหลือพื้นผิวการจราจรเพียงหนึ่งช่องทางในบางช่วง ขณะที่บางแห่งนั้นก็ยังคงมีน้ำท่วมขัง จึงแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ และใช้ถนนพระรามที่สองเป็นสายหลักครับ